เฮ้เฮ้สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับผม hastgame ซึ่งตอนนี้มาอยู่กันใน Five Nights at Freddy's Fan Game ซึ่งช่วงนี้เป็นเดือนของฮาโลวีนนะครับ ซึ่งเกมนี้มีชื่อว่า Five Nights at Chuck E. Cheese Reboot นะ ซึ่งเป็นเกม reboot ของมาจากเก่าหน้ามา โอเค รู้สึกว่าไอ้ Chuck E. Cheese เนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆครับ ซึ่งเอาจริงๆก็น่ากลัวนะมา โอเค สตาร์ท รู้สึกว่าเขาคนสร้างบอกว่าเขาน่าจะแก้ไขเสร็จแล้วไอการเซฟเนี่ย อืม สวัสดีเพื่อน เอ่อ ผมอ่าน ผมไม่เก่งอังกฤษไม่ออกนะ ผมไม่เก่งอังกฤษสักหน่อย เออ ไม่รู้ต้องขอไปนะ มาคืนที่หนึ่ง อืม ถ้าคอมเมนต์อ่านภาษาอังกฤษนี่ก็น่าจะออกกันมากนะ โอเค อืม ไปที่ด้านหลัง โอเค นี่โทรศัพท์ กดยังไงวะ อ๋อ นี่นี่กดค้างๆไว้
Hey, Fred. I see you're working overtime.
เนี่ยสามมิติเนี่ย โอ้สวย เลย
Good for you. You get to make some extra cash.
ดับเบิลยู เอส ดีกดแล้วไหมไม่ใช่ไหมเออโอเคไม่กดแล้ว
Anyway,
อืม
management is requiring me to leave you messages every night to help you out with your shifts.
อันนี้คือกล้อง
We normally don't have anyone looking over this place during the night,
เออ
but since we're shut down for renovations,
นี่คือกล้องเหมือนตอนสมัย
there's been break-ins.
เออ ซึ่งเอาจริงๆผมก็มองไม่ชัดนะ โอ้ อันนี้คือ
So we needed someone,
ชายชีสหมูใช่ไหมเนี่ย
you,
โอ้ อัน นี้เป็นอะไรที่น่า
in this case,
กลัวมากๆนะ
to look over the place and make sure everything,
มาแล้ว ก็อันนี้
especially Chucky and his friends,
คือสาม เอ้ยห้าตัว
in
นี่คือห้าตัวนะผม
Uh,
มองเป็นว่าเป็น
first things first.
รูปภาพนะ แต่จริงๆมัน
I'm assuming management left you with the camera system.
มันคือเป็นหุ่น ยนต์นะ
If you turn the volume up,
อันนี้ รู้สึกว่าตัวละครนี้เป็น สยองไง
you'll be able to flip through the channels from the cameras that are placed throughout the building.
นี่ถ้ามันมอง จ้องกันนี่โอ้ โหโคตรน่ากลัวเลย
It's not much, but it's at least something to look at while you're bored.
My God โอเค
And to watch for anything out of the ordinary, of course.
อันนี้ชื่อว่าเอ๊ะ เมื่อกี้เห็นอะไรไหม
They are top-notch, so don't be surprised if things are a little
ตาฝาดใช่ไหมไม่ใช่ตาฝาดเนาะ ตัวนี้มีชื่อว่า Jasper T.
vintage.
Jones
<clears throat> Also,
แล้วก็
behind you should be a security
พา เออเดี๋ยว
Now, there were some
พาสคอล ลี่เออเดี๋ยว
issues
ถ้าอ่าน เป็นต้องขออภัยอันนี้
in the past that basically forced us to put in that gate.
Chuck E. Cheese มิสเตอร์มาร์ช
It's a little broken, however.
เอ่อเฮเลน เฮนรี่เออตัว
Instead of you just turning the handle and it keeping itself shut,
นี้ห้า ตัวนะ ซึ่ง ผมก็ตั้งชื่อว่าตัวสัตว์ก็พอนะ
you have to keep it closed by holding down the handle.
อันนี้คือเรียกว่าหมาก็บอก
I know it's a bit annoying, but in the case of an emergency, you're gonna need
เปิด ไฟ อ่า ไม่มีใช่ ไหมวันนี้ใช่คิด
Just don't play around
โอ้โห ไม่โคตรน่ากลัวเลยจะว่าไป
You don't want it jamming on you.
อ่า ดูที่มีห้องอะไรไหม
Alright. I think that should...
ปองไอ้นี่คือเกมตู้อาร์เคดสมัยก่อนใช่ไหม
Oh wait, yeah. I, I know this wasn't really in your job description, but whenever you get the chance,
น่าจะยุค เจ็ดศูนย์แหละ อืม เอ้ย ไม่หนึ่งเก้าเจ็ด เก้าเออ
down to storage and pick up some things that need to be restocked.
หนึ่ง เก้าเจ็ดเก้า อืม
Management should have put a list down there. Well, maybe.
รู้สึกว่าไม่ได้เล่นเกมนี้มา นานนะ
It should be quick and easy to do at the end of your shift.
เออ
And don't worry,
เออ ดูนี้
it'll probably be counted in your paycheck.
อืม ห้าตัวนี้ก็ยังอยู่ปกติ
Alright,
ดี
that should be everything
ไม่มีอะไรเกิด ขึ้น
for now. I'll talk to you tomorrow, and, uh, have a good night.
อืม อ่าคุณนายไปทำงาน เฮ้ย อย่าอย่าอย่าวางสายหน่อย โอ้โห หวัดดี ทุกเอ่อจะว่าไปทุกตัวนี้ ผมว่าผมก็กลัวนะเฮ้ยนี่ถ้ามันออกจากนี้โอ้กลัวเลย หวัดดีไม่ขยับเหรอช่างเถอะโอ้ตีสองแล้ว เออตีสองชั่วไป เออไว้อ้าวเฮ้ยอูใช่ชีสหายแล้วไปก่อนไปก่อนนี่มันอยู่ไหน เออเดี๋ยวนี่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 ใช่ไหมนี่ใช่ไหม อู้หวัดดีหวัดดีชายชีส แม่ทำไมต้องคลานวะไม่รู้เหมือนกัน โอ้จะว่าไปนี่ภาพคุณภาพนี่ก็นี่แล้วก็ทำมีอะไรแอบมองนี่โอ้โหโคตรน่ากลัวนะเฮ้ยอีกครั้งก่อนนะอืม ตีสามแล้ว สิ่งที่หายคือ อุ้ยหายใช่ไหมเออ หายตอนจังหวะปิดกล้อง เออเว้ย เออไม่มีด้านหลังแฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาใช้ชีตก่อน อืม Channel ช่องที่สามไม่มีทุกตัวเลยเฮ้ยหรือว่ามันมาแล้ววะ ไม่มีอะไรเลยเฮ้ย เฮ้ย อุ้ยเฮ้ยมันอยู่ในกล้องนะแต่ว่ามันมันอยู่ตรงไหนวะ โอ้นี่ไงหวัดดีเจอแล้วโอ้โหคุณภาพชัด ตีสามแล้วตอนนี้ อืม ต้องจ้องมันไว้นะให้จ้องไว้ก่อน เดี๋ยว โอเคเหลือสี่ตัว มา เฮ้ยหลังหลังหลังโอ้ยเยี่ยมมาแล้วมาแล้วโอ้โหชัดมากเลย ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนโอ้โหประตูเลื่อนช้า หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วมา รู้สึกว่าถ้ามันได้ยินเสียงคู่เนี่ยถ้าทำการเปิดไฟฉายแล้วก็ปิดประตูเนาะเออจะว่าเนาะ อืม สวัสดีทุกคนนี่คือภาพวาดนะยะ <laughs> อ่ะทีสี่แล้ว คืนแรกนี้เหมือนจะง่ายเนาะ นี่ถ้าคืนที่หนึ่งกับคืนที่ห้าเนี่ยเพราะว่ามันจะโหดขนาดไหนเนี่ยเมื่อเจอไอ้สีตัวนี้ไอ้นี่ผมไม่รู้ครับมือยังไง เออ อืมดูสิ เฮ้ยเดี๋ยวถ้าพูดถึงทั่วไปการเลื่อนประตูเนี่ยนี่สามมิติไหม โอ้ไม่ก็ไปก็ปิดประตูปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไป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  โอ้สวัสดีมาตอนไหนครับอ่าฮะไม่จะไม่เห็นเรามาเลย อืม Hello guys Chuck E. Cheese เออ นี่ถ้าสมมติว่าไอ้ Chuck E. Cheese เนี่ยมึงมาจ้องหน้าเต็มหน้ากล้องเนี่ยกูตกใจนะเฮ้ยกูสะดุ้งเลย เออไว้เอ๊ะเดี๋ยวนะนี่มันรูปภาพดอกโก้ใช่ไหม เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยโอ้จริงด้วยจริงด้วยโอ้โหมันซ่อนตรงอื่น อย่าให้ฉันมองไม่เห็นนะแล้วก็เห็นแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยมันยังอยู่โอ้โหเดี๋ยวรอก่อนสักพักสักพักก่อน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเคตีห้ากูถือว่าเร็วนะ อืม โอเคตีหกแล้วอืม collect all item เอ่อ ให้ทำการเสียง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออมันอยู่ไหนวะ โอ้โหยาก มันอยู่ไหน นี่เหรอไม่มีอะไรเลย เฮ้ยโอ้โหเหี้ยกูตกใจหมดโอ้มันซ่อนตรงไหนวะ ไอ้มินิเกมนี้ผมว่าเป็นอะไรที่ยากมากครับยากโคตรๆเลย โอ้โห my god อืม อ่าโอเคคือที่สองมาโอเควันนี้ก็หมดนะถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวผมจะเล่นแบ่งพันนะเล่นคืนที่หนึ่งชนะแล้วเดี๋ยว part ต่อไปจะเป็นคืนที่สองก่อนนะสำหรับถ้าใครจะคอมเมนต์แล้วก็จะอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ได้เลยแต่ถึงแม้ว่าคอมเมนต์ยังไม่มาสักคนเลยและเจอกันใหม่สวัสดีครับท่านเพื่อนฝูงโอ้โหเจ็บคอไหมล่ะนะครับไปแล้ว